Filet Mignon with Pomme Puree ใช้สเต็กเนื้อส่วนสันใน กระเทียม พริกไทย น้ำมันมะกอก ใบไทม์โรสแมรี่ น้ำสต๊อกวัว เนย ครีม มันฝรั่ง กะหล่ำ นม นำมันฝรั่งปรุงรสด้วยน้ำมันมะกอก เกลือพริกไทย ห่อด้วยฟอยล์และนำไปอบ อุณหภูมิ 180-200 เป็นเวลา 30 นาที นำมาปอกเปลือก และบดให้ละเอียด มาผสมกับครีม นม เนย เกลือพริกไทย นำกะหล่ำดาวมาเซียปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วราดเนยจนกะหล่ำดาวสุก สเต็กสันในปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย ตั้งกระทะให้ร้อน ย่างจนได้ความสุกที่ต้องการ แล้วเซียสองด้าน ราดเนย ตามด้วยโรสแมรี่ ไทม์แล้วก็กระเทียมลงไปได้เลย แล้วก็ราดเนื้อจนสุกแล้วพักเอาไว้ ใช้เหล้าคอนยัก flambé ออกเพื่อ burn แอลกอฮอล์ออกไป จนเหลือแต่รสตัวเหล้าคอนยัก นำสต๊อกวัวมาใส่ลงในกระทะใบเดิม ตามด้วยครีม ปรุงรสเกลือพริกไทย หลังจากนั้นปิดไฟ ใส่เนย คนจนเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน จัดจานลง